สวัสดีค่ะ มาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ offroad สายลุยขอบ 16 นะคะ แฮมเมอร์ขอบ 16 นะคะ กว้าง 8.5 นะคะ ออฟ0นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางฮันกุ๊ก 265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 21 ค่ะ นี่หนึ่งวงที่2นะคะ วงที่3วงที่4นี่ เดี๋ยวดูดอกยางกันนะคะ 265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 21 นะคะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ นี่เส้นที่1นะคะ นี่เส้นที่2นะคะ นี่เส้นที่3นี่เส้นที่4นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลย ชุดนี้ราคา 15,900 บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ แวะมาที่ร้านนะคะนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า นี่ จะมี offroad สายลุยนะคะ 5 รู 6 รูขอบ 16 นะคะ สวยๆนะคะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ หรือจะเป็นล้อใหม่เก๋งขอบ 15 นะคะ ยาง 195 55 ปี 24 นะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะนำล้อเก่านะคะล้อเดิมนะคะที่ยางหมดสภาพแล้วนะคะนำมาแลกเทิร์นนะคะเพิ่มเงิน 9,900 บาทนะคะสำหรับล้อใหม่เก๋งนะคะ นี่ มีหลายลายให้เลือกนะคะแวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ หรือจะเป็น ขอบ 18 นะคะ 6 รูนะคะ นี่ราคาถ้านำล้อเดิมมาแลกนะคะเพิ่ม 5,000 บาทนะคะมีหลายชุดเลยนะคะ ล้อพร้อมยางนะคะขอบ 18 นะคะ 6 รูนะคะใส่กระบะนะคะ นี่พวกนี้นะคะนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นนะคะเพิ่ม 5,000 บาทนะคะ นี่จะเป็นขอบ 18 ขอบ 20 นะคะ นี่ นำมาแลกเทิร์นได้เลยค่ะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดง offroad สายลุยนะคะล้อเดิมล้อแต่งนะคะมีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ล้อเดิมฟอร์ดนะคะขอบ20นะคะ นี่ชุด 21,000 บาทยางปี24นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ MU-X ขอบ18นะคะยางปี24นะคะ 26,000 บาท โตโยต้ารีโวขอบ16นะคะพร้อมยางดันลอปนะคะปี22นะคะ 16,000 บาท ล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะคะขอบ18นะคะ 26,000 บาทนะคะ หรือจะเป็นป้ายแดงมิตซูปาเจโร่นะคะ 17,000 บาทนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะรีโวล็อกโคนะคะ 38,000 บาท นี่หรือจะเป็นล้อพร้อมยางขอบ18นะคะ นำล้อเก่ามาแลกเธอนะคะเพิ่ม 5,000 บาทนะคะมีหลายชุดให้เลือกเลยนะคะนี่ชุดนี้ก็เพิ่ม 5,000 บาทนะคะ นี่นำมาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ จะเป็น5รู6รูนะคะ นี่ จะเป็นยางใหม่เก๋งกระบะนะคะราคาเริ่มต้นเส้นละ 1,400 บาทนะคะ ขอบ14ขอบ15นะคะ16 17นะคะ18ขอบ20นะคะมีหลายเบอร์ให้เลือกเลย ยางใหม่ขอบ18นะคะจัดโปรนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ชุด 7,900 บาทนะคะขอบ18นะคะยางซิ่งนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ245 265 275นะคะ255 50 18นะคะ265 60 18นะคะหรือจะเป็นขอบ20นะคะ265 50 20นะคะจัดโปรอยู่ชุด 11,000 บาทนะคะขอบ20นะคะแวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ จะเป็นยางใหม่สาย AT นะคะขอบ15 16นะคะขอบ18ขอบ20นะคะราคาเริ่มต้นเส้นละ 2,400 บาทนะคะแวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ถ้ามาจากเชียงยืนมาจากขอนแก่นนะคะร้านจะอยู่ตรงไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ นี่จะเห็นไฟแดงเลยนี่ ตรงมานะคะก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ5กิโลนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะล้อใหม่ป้ายแดง offroad สายลุยนะคะล้อเดิมล้อแต่งนะคะมีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ